จวกลีจ้า ก่อนดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ชายคนนี้ด้วยนะ รีวิว2เรื่องควบมึงไปเลยครับแม่ง <laughs> รีวิว2เรื่องควบมึงไปเลย หนังมันไม่ได้มีอะไรมากไงผมก็รีวิว2เรื่องควบไปเลยดีกว่าไอ้เรื่อง404สุนิรันดร์รันรันรันเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรให้พูดเยอะก็เลยแบบตัดสินใจรวมไปเลยอีกอย่างหนึ่งผมมีประเด็นที่ผมว่าถ้าเอามารวมกันนะแล้วพูดในประเด็นเนี้ยมันน่าสนใจดีก็คือ2เรื่องนี้404สุขนิรันดร์รันรันกับแก๊งหิมะเดือดเนี่ยถ้าเป็นนักมวยอ่ะมันคือนักมวยที่น้ำหนักเท่ากัน ใกล้กันช่อง comedy เหมือนกันแต่ความรู้สึกที่คนดูได้รับอะครับ มันต่างกันโดยสิ้นเชิงแก๊งหิมะเดือดดูดีกว่า404สุขนิรันดร์ เยอะมากผมชอบแก๊งหิมะเดือด มากกว่า404เยอะมากสิ่งที่404สุขนิรันดร์รันรันรันทำก็คือ มุกตลกปัญหาของพระเอกก็คือเป็นหนี้ก็เลยไปกู้เงินมาแล้วก็ซื้อโรงแรมผีสิงมานะครับแล้วก็ built-in ทำนู่นทำนี่หวังที่จะแบบเฮ้ยเฮียแม่งนี่แหละ น่าจะทำให้ฟื้นได้เลยแล้วหลังจากนั้นก็เต็มไปด้วยมุกซึ่งเป็นมุกตลกที่ไม่ตลกเริ่มเรื่องมาให้เราเห็นโรงแรมใช่ไหมโรงแรมร้างผีสิง เปิดสถานที่ด้วยอะไรด้วยตัวละครที่มาส่งข้าวเบรกทุกอย่างเอาไว้แล้วให้ตัวละครมายืนเล่า นึกภาพว่าเขาเปิดสถานที่ ไอ้โรงแรมผีสิงเนี่ยที่เป็นสถานที่หลักของเรื่องเนี่ยโดยการที่ให้คนดู มานั่งฟัง ตัวละครที่กำลังยืนเฉยๆแล้วยืนฟังตัวละครอีกหนึ่งตัว ที่แม่งไม่มีอะไรมากกว่า กูจะเล่าให้ฟัง ที่เนี่ยมันหลอนยังไงมีใครตายยังไงบลาบลาบลาแล้วระหว่างนั้นก็เต็มไปด้วยมุกพระวิ่งหนีสบงปิวตุ้งแช่จำสแก มันโคตรน่าเบื่อเลยนะผมอะ จริงๆน่าเบื่อสัตว์อะมันไม่มีเหี้ยอะไรเลยเว้ยนอกจากมุกฝืดๆจืดๆที่ไม่ตลกใครสนุกก็สนุกไปผมไม่ได้มีปัญหาแต่ผมอะ ไม่ enjoy เลย ตัดกลับมาที่แก๊งหิมะเดือดจะบอกเล่าเรื่องราวภายในเหมือนเป็นสถานพินิจนะเป็นสถานพินิจซึ่งในสถานพินิจเนี่ยก็จะมีคุณครู2คนนะครับเป็นคุณครูแต้วกับคุณครูตาต้า <laughs> นี่เขาเป็นเหมือนอาจารย์เหมือนเป็นคุณครูสอนวิชาแกะสลักอะไรพวกเนี้ยนะ แล้วก็คุณครูแต้วเนี่ยเขาก็มีปมของเขานะเรื่องพ่อกับแม่แยกทางอะไรอย่างเงี้ยแต่เขารักพ่อเขานะเขารักพ่อเขานะครับแต่ว่าพ่อเขาแยกทางกับแม่ไม่มีครอบครัวใหม่ไง นะครับแล้วก็มันจะมีเหมือนการแข่งขันของ การแกะสลัก หิมะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เนี่ยเป็นเรื่องราวของคุณครูแต้วกับคุณครูตาต้านี่แหละที่รวบรวมเด็กๆนะครับฟอร์มทีมไปแข่งแกะสลักที่ญี่ปุ่น นะโดยการที่เด็กพวกนี้ก็คือเป็นเด็กที่อยู่ในสถานพินิจถูกไหมเพราะฉะนั้นเด็กแต่ละคนจะมีปมตัวละครทุกตัวมีปมหมดเลยพระเอกของเรื่องเข้ามาสถานพินิจเพราะว่าเหมือนทำร้ายพ่อตัวเองสังคมก็ประนามด่าหน้าว่าแบบไอ้พวกเด็กในสถานพินิจเนี่ยพวกไร้ประโยชน์ขยะสังคมเยี่ยไม่ควรได้รับโอกาสโดนสังคมประนามนะครับในขณะที่เด็กที่ทุกคนมองว่า เป็นเหมือนขยะของสังคมทวงสังคมอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องเขาก็นำเสนอว่าเฮ้ยไอเด็กพวกนี้กำลังเป็นตัวแทนประเทศไทยนะในการไปแข่งแกะสลักหิมะซึ่งฝีมือก็ดีด้วยในเรื่องเขาก็นำเสนอเฮ้ยทีมนี้เก่งด้วยนะ อาจารย์แต้วเขาก็แบบเห็นแววไงคนนี้แม่งวาดรูปเก่งคนนี้เป็นช่างแกะสลักพระเอกอะบ้านเขาเหมือนแกะสลักเทียนพรรษาหรืออะไรพวกนี้อยู่แล้วเขามีความสามารถในการแกะสลักฉายแววก็เลยแบบเอ้ยฟอร์มทีมระหว่างทางมันก็จะเป็นการเล่าเรื่องความสัมพันธ์ของกลุ่ม ไอ้แกะสลัก Frozen Hot Boy เนี่ย <laughs> มันมีชื่อทีมนะชื่อทีม Frozen Hot Boy อะไรอย่างเงี้ยคืออาจารย์แต้วอ่ะคุณครูแต้วตัวละครในเรื่องอ่ะเขาชอบ ophtus เนี่ยทุกคนมันไม่ใช้แหวนธรรมดานะเขาบอกแหวนกองแสงมันจะช่วยป้องกันตาที่ไม่ใช่พอเท้าแต่เป็นลูตาที่ไม่ใช่แม่แต่เป็นโลตาไม่ให้แสงสีฟ้าหน้าจอมันทำลายโลตาคุณได้แหวนก็มีมะไม้ละไล่ทรงให้เพื่อนๆเหลือแต่ว่านะอันนี้สำคัญโค้ดส่วนลด Worm Movies เข้าลดให้100สำหรับชาวหนอนหนังอย่าลืมไปใช้โค้ดกันเยอะๆนะพี่น้อง คุณครูแต้วตัวละครในเรื่องอ่ะเขาชอบ Frozen ไปแข่งแกะสลักหิมะก็ต้อง Frozen สิว่าอะไรเงี้ยส่วนไอ้เด็กๆวัยรุ่นพวกนี้มันแบบเด็กวัยรุ่นน่ะแบบ hot boy ดิครู hot boy hot boy อะไร Frozen hot boy แม่งเลยเยี่ยไม่ต้องมีเหตุผลอะไรเพราะ Frozen hot boy ผสมผสมหมดอะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยระหว่างทางก็จะมีความสัมพันธ์ของเด็กพวกนี้เล่นมุกตลกหยอกล้อไปมามันมีจุดหนึ่งที่ผมว่า มันก็เป็นจุดที่ดูดีนะโยนเข้ามาดูดีนะครับมันไม่ได้เป็นไอเดียอะไรที่สดใหม่อะไรมากหรอกแต่ว่าเขาเล่าวาง position ได้ ถูกต้องและตรงจังหวะ ก็คือการโยนตัวละครตัวหนึ่งมาซึ่งเป็นตัวละครที่อยู่ในแก๊งอะไรมันจะมีแก๊งเหยี่ยวอะไรไม่รู้อะที่คอยแบบเหมือนรังแกคนอื่นมันมีกรณีกับพวกแก๊งพระเอกอยู่นะครับจะตัดนิ้วอะไรกันนะไปล้างแค้นไป ชกต่อยกันอะไรเงี้ยนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องมาเหมือนร่วมทีมกันก็แน่นอนความสัมพันธ์มันถูกทาง นะครับการที่ตัวละครที่อยู่มันอยู่คนละฝั่งอะต้องมาร่วมมือกันแล้วต้องไปแข่งแกะสลักหิมะที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก่อนไปแข่งแกะสลักหิมะที่ญี่ปุ่นน่ะก็ต้องแบบเหมือนไปแข่งในประเทศก่อนเพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยใช่ไหมแล้วไปแข่งที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันก็เกิดเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไอ้เหี้ยเมื่อคืนมึงจะตัดนิ้วกู แท้ๆแต่ครูเอามันมาทำไมอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็น position ที่ดีมากนะมัน position ที่ดีและเพลินคือเรื่องแก๊งหิมะเดือดเนี่ยมันไม่ใช่หนังที่ดีเดเลิศเลอ perfect อะไรอ่ะและอีกอย่างหนึ่งคือหน้าหนังอ่ะเขาก็โปรโมทไปในทางที่แบบเหมือน home movie อ่ะ ผมดูใบปิด promo ต่างๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนจัด position ชัดเจนนะว่าเฮ้ยทำลง Netflix นะ แล้วก็แบบทำให้มันเป็น position เหมือนหนัง home movie แบบดูที่บ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยคนดูก็ไม่ได้คาดหวังจริงๆจุดเนี่ยเหมือนกันกับ404แหละมันไม่ได้คาดหวังแต่เผอิญว่าของแก๊งหิมะเดือดเนี่ยมันมีเส้นเรื่องผมพูดเสมอเลยสัตว์เรื่องนี้คือแบบพอมันเป็นภาพยนตร์น่ะช่วยพิถีพิถันกับเรื่องบทนิดนึงเถอะครับ ขอร้องอ่ะหนังตลกกับ หนังมุกตลก แม่งไม่เหมือนกันนะเว้ยหนังตลกนั่นขายง่าย ขายได้ใช่ไหมมันเหมาะกับคนไทยเหมาะกับบ้านเราเลยก็ตามความเข้าใจนั้นอ่ะไม่ผิดแต่พยายามแยกนิดนึงอะครับหนังตลกกับหนังมุกตลกหนังที่เต็มไปด้วยมุกตลกเฉยๆแล้วเป็นมุกตลกที่ไม่ตลกเอาจริงๆนะหนังพวกเนี้ยแม่งยังเรียกว่าหนังตลกได้ไหมผมดูตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่องอะ แม่งไม่ตลกอะเราจะเรียกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังตลกได้ไหมสำหรับผมมันก็อ้ามึงอึ้งอะ จะเรียกเพื่อเฮียเป็นหนังตลกดีวะ น่าจะมีบัญญัติช่องใหม่แม่งไปเลยเฉพาะบ้านเราหนังฝืด หนังฝืดไงนี่ง่ายเลยเฮียมีช่องชัดเจนว่าแบบเฮ้ยมันมีช่องมีแนวชัดเจนเหมือนเถียงไม่ได้นะว่าแบบเฮ้ยไอ้นี่มันดูไปแล้วว่าเป็นตลกแล้วไม่ตลกเอ๊ะมันจะเรียกว่าตลกได้ไหมก็ไม่ต้องมาค้านไม่ต้องมาอะไรกัน นี่คือหนังฝืดก็บอกไปเลยมีช่องนี้เราทำหนังฝืดครับมันก็เลยแบบเป็นตลกที่ไม่ตลกอะไรอย่างเงี้ย นะครับซึ่งแบบ สำหรับผมนี่คือกรณีที่เห็นได้ชัดเจนนะว่าเฮ้ย หนัง comedy เหมือนกันนะแต่แม่งคือถ้าทำดีๆอย่างแก๊งหิมะเดือดเนี่ยมันก็ทำเป็น comedy ทรงนี้ position นี้แม่งก็เล่าแค่นี้ความสัมพันธ์ไม่ต้องไปอะไรอื่นไกลเอาแค่ความสัมพันธ์เด็ก4คนนี้แล้วก็แบบง่ายๆไม่ต้องมีผีเลยด้วยเด็กไปแข่งแกะสลักหิมะกับหนังอีกเรื่องนึงที่โอ้ยเหี้ยงัดมาหมดอะผีด้วยคนไทยชอบแน่ผีตลกคนไทยชอบผีกับตลกเอาเลยผีกับตลกยัดเข้าไปแล้วเต็มไปด้วยมุกฝืดๆอะไรเงี้ยซึ่งแก๊งหิมะเดือด ก็มีมุกตลกมีอะไรแต่สำหรับผมมันมีเนื้อเรื่องมีความสัมพันธ์ตัวละครมีการพัฒนาความสัมพันธ์ของคนในกลุ่มอ่ะมันเกิดการพัฒนาตัวละครมีปมเป็นของตัวเองแก๊งหิมะเดือดถึงแม้ว่าจบจมๆหน่อย ตอนจบมันจะจมๆนิดนึงแบบอ่ะตอนจบมันก็ไม่ได้แบบเหมือน finale หรืออะไรมากมายใช่ไหมมันก็จมๆนิดนึงแต่สำหรับผมมองว่าแก๊งหิมะเดือดองค์รวมมันดีมาก นะครับในขณะที่404สุนิรันดร์รันรันนี่ดูไปก็ส่ายหัวไปน่าเบื่อสัตว์นะครับเพราะฉะนั้น ให้คะแนนรวมเลยนะ2เรื่องนะเรื่องบทแก๊งหิมะเดือดผ่านสำหรับผมอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค เห็นไหมไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีอะไรนะครับแต่ว่ามันโอเคมันดูเพลินเพลิน home movie ดูเพลินเพลินในขณะที่สุขนิรันดร์ RUN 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 มันคือหนังมุกตลกอะจั่วเหตุการณ์มาแล้วเอามุกตลกถมเหมือนยัดมุกตลกต่อมุกตลกต่อมุกตลกแล้วทำยังไงก็ได้ให้กูตลกให้ได้อะเหมือนเป้าหมายแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องบทของแก๊งหิมะเดือดดีครับแต่404สุขนิรันดร์เรื่องบทผมไม่ชอบเรื่องการแสดงสำหรับผมเฉยๆทั้งคู่นะ มันเฉยๆในที่นี้ก็คือไม่ได้แบบรู้สึกว่าดีแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหี้ยตาม position ของมันนะเรื่องการแสดงทั้งคู่ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก404อาจจะดูเล่นใหญ่หน่อยเป็นตลกคาเฟ่นิดนึงใครไม่ชอบตลกคาเฟ่ในหนังแม้ตลกคาเฟ่ในหนังอ่ะก็อาจจะรู้สึกแบบ อีมานิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็การตัดต่อ production สำหรับผมการตัดต่อ production ก็เฉยๆทั้งคู่ ตัดตามสเปคอ่ะหนัง comedy ไทยประมาณเนี้ยตัดประมาณเนี้ยก็โอเคอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับแก๊ง หิมะเดือดกับสุขนิรันดร์ RUN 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 ผมให้คะแนนไว้ประมาณนี้ครับ ให้คะแนนคู่เลยจริงๆก็ลังเลอยู่แหละว่าเฮ้ยเหี้ยแม่ง404ดูไปแล้วแล้วก็แก๊งหิมะเดือดดูแบบเพลินแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขดีอีกอย่างนึงคือผมว่า แก๊งหิมะเดือดควรให้เครดิตนิดหน่อยว่าเฮ้ยบ้านเราอะถ้าทำหนังตลกอะบางทีอะไม่ต้องแบบไปคิดไกลอะไรมากก็ได้จริงๆแค่ประมาณแก๊งหิมะเดือดนี่ก็ดูดีแล้วนะ ถูกไหมก็ดูดีแล้วสำหรับหนังไทยบ้านเราอะโอเคผมเข้าใจคนที่แบบเหมือนวางธงไปแล้วว่าแบบไม่ชอบหนังไทยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะหนังไทยทำตัวเองสะสมมาด้วยระดับหนึ่งแบบคือทำให้คนไทยผิดหวังอะแล้วสะสมมาเรื่อยๆมันเลยเกิดอารมณ์ของ คนดูบางกลุ่มว่าแบบเฮ้ยพอเป็นหนังไทยแล้วเหมือนแบบมันมีอคติบางอย่างโอเคผมเข้าใจนะครับหนังไทยต้องการเวลาอีกในการกู้คืนกลับมาแต่อย่างน้อยๆผมมองว่าแก๊งหิมะเดือดควรได้เครดิตในมุมเล็กๆตรงที่เฮ้ยหนังตลกบางครั้งแค่นี้ก็พอแล้วให้ความสำคัญกับเรื่องบทอะ ตัวละครคือใครเฮ้ยปมปัญหาไม่ให้มีปมปัญหาตัวละครคืออะไรยังไงไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยกูเป็นหนี้ก็เลยซื้อเนี่ยซื้อบ้านผีสิงมาซื้อบ้านผีสิงเพื่อให้โดนผีหลอกนี่หนังผีไงก็ต้องซื้อบ้านผีสิงไม่เพื่อ อ้าว หนังผีตลกไม่ซื้อบ้านผีสิงแล้วจะไปซื้ออะไรไปซื้อกระต๊อบที่ไหนก็ไม่ใช่ใช่ไหมไปซื้อโรงแรมผีสิงมาก่อนผีหลอกเพราะฉะนั้นก็ใครรู้สึกอย่างไรกับ2เรื่องนี้ก็คอมเมนต์ดูนะครับว่าเอ้ยคุณชอบแบบไหนมากกว่ากันส่วนตัวผมแก๊งหิมะเดือดคือหนังตลก ของไทยอีกหนึ่งเรื่องที่ผมว่าสนุกนะครับลองดูก็ได้ดูตอนกินข้าววันหยุดก็เพลินดีใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะแว่นกรองแสงใช่ไหมแว่นกรองแสงนี่ลองจ้องดูหนังทั้งวันทั้งคืนมันตายบอดพอตาบอดนี่ไปมองใครไม่เห็นมองยายก็ยังไม่เห็น <laughs> เพราะฉะนั้นนี่ใช้แว่นกรองแสงเราต้องมีแว่นกรองแสงแว่นกรองแสงช่วยป้องกันแสงสีฟ้าไม่ให้มันเข้าตาเรามีงบเท่าไหร่ก็ลองไปดูชอบทรงไหนก็ลองไปดู Ophtus เขามีเยอะแยะแล้วก็โค้ด wormmovie นี่ลด100ชาวหนอนหนังและชาวด้อมน้ำตูดไปใช้กันด้วยฝากไปใช้โค้ดกันเยอะๆนะครับขอบคุณเว้ยขอบคุณขอบคุณ <laughs> ภาพยนตร์ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่มันโคตรประทับใจหรือเหี้ยจับเจยก็ตามก็ต้องไปดูด้วยตาตัวเองถึงจะรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นมันคุยกับพวกคุณหรือเปล่าแต่วันนี้หนอนหนังขอลาไปก่อนสวัสดีครับ